หัวเขาใหญ่เต็มที่ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หัวใหญ่เต็มที่ แล้วก็จะมีไหลวิ่งไปนะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าติ่งออกมาเนี่ยนะครับ ติ่งนะครับ ทานได้นะครับ ติ่ง นะครับ เป็นยายุวัฒนะมีเมตตามหานิยมนะครับท่านผู้ชม ว่านสมุนไพรทุกว่านทานได้นะครับ ที่เรารู้จักที่ไม่รู้จักอย่าทานนะครับ ไหลเขาก็แทงออกมาจากนี้นะครับ แทงสองข้างเป็นปีกนะครับ ข้างละสองไหล ข้างละประมาณ2ไหลนะครับ เต็มที่เลยเขาจะแทงจากปีกออกมาแล้วก็วิ่งไปเรื่อยนะครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะ พามา ชม ว่านเสน่ห์นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ลักษณะใบของว่านเสน่ห์ หน้าใบก็จะมีเส้น กระดูกใบจะมีเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ กาบใบขึ้นมาจะมีเส้นสีแดงจางๆนะครับ ใต้ใบจะเป็นสีเขียวนะครับสำหรับว่านเสน่ห์นะครับ หัวของว่านเสน่ห์เขาจะไปเป็นไหลนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เขาจะแทงเป็นไหลออกมานะครับ หัวของว่านเสน่ห์นะครับ นี่คือต้นใหญ่ที่ลุงยาแยกแล้วนะครับ กระดูกใบก็จะมีเส้นสีแดงที่หน้าใบนะครับ ใต้ใบจะเป็นสีเขียว แล้วก็ กาบใบด้านล่างจะเป็นสีแดงอ่อนๆนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปแยกว่านเสน่ห์กันนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาจะพามาแนะนำว่านเสน่ห์นะครับ ชื่อเสน่ห์เฉยๆนะครับ ไม่ใช่เสน่หาหรือมหาเสน่ห์นะครับ เป็นว่านเสน่ห์ที่ เป็นเมตตามหานิยมนะครับ จะ ปลูกร้านค้าหรือค้าขายต่างๆนะครับ ก็ปลูกไว้ใส่กระถางปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ เป็นว่านที่ เรียกทรัพย์เป็นว่านเมตตามหานิยมนะครับสำหรับ ว่านเสน่ห์อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดว่านเลยนะครับ มดกัด นะครับ หนุ่มสาวสมัยโบราณนะครับ นิยมปลูกว่านเสน่ห์แอบไว้ข้างๆบ้านหรือหน้าบ้านนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ว่านเสน่ห์ออกดอกนะครับ ว่านเสน่ห์จะออกดอกประมาณเดือน เมษาพฤษภาก็คือ จะแทงหน่อขึ้นมาก่อนแล้วก็จะมีดอกข้างๆคล้ายๆ ดอกกระเจียวคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆว่านพระตบะก็เหมือนกันนะครับว่านพระตบะก็จะแทงยอดออกมา ถ้าเป็นตอใหญ่ๆตอที่สมบูรณ์ตอที่ค้างปีที่เราไม่ได้ขุดนะครับ เขาก็จะมีน้ำเลี้ยงจากหัวต่างๆ แล้วก็ หัวใหญ่ๆเขาจะมีน้ำเลี้ยงส่งให้มี ตายอดขึ้นมาประมาณ 4-5 นิ้วแล้วก็จะมีดอกขึ้นมาคล้ายๆดอกกระเจียวนะครับ ว่านเสน่ห์ก็เหมือนกัน เมื่อเขาออกดอกแล้วก็ดอกผลิบานปุ๊บให้อธิษฐานนะครับหนุ่มสาว ที่ยังไม่มีคู่เมื่ออธิษฐานกับว่านเสน่ห์แล้ว <laughs> จะพบเนื้อคู่ทันทีนะครับท่านผู้ชมสำหรับผู้ที่มีคู่ครองแล้วให้อธิษฐานเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมนะครับ ให้ทำมาค้าขายใครเห็นใครก็รักอยากแวะเข้ามาแวะเวียนเข้ามาซื้อนี่คืออิทธิฤทธิ์ของว่านเสน่ห์นะครับ หน้าใบของว่านเสน่ห์ก็จะ มีเส้นกระดูกเส้นสีแดงนะครับพาดผ่านนะครับท่านผู้ชมนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับกระดูกเส้นสีแดง นะครับส่วน ใต้ใบจะเป็นสีเขียวนะครับท่านผู้ชม ใบเล็กเรียวเหมือนหอกเหมือนดาบนะครับ จะแปลกกว่าว่านทั่วๆไปคือใบเขาจะเล็กแล้วก็เรียวนะครับ ส่วนหัวของเขาจะ วิ่งไปเป็นไหลนะครับเป็นไหลแบบไหลบัว เวลา เราไปถอนสายบัวหรือบัว เราดึงขึ้นมาไหลนั่นครับไหลเขาเหมือนกับว่านเสน่ห์เลยนะครับก็คือ เขาจะแทงไหลไปแทงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะแยก อันนี้ลุงยาแยกใส่กระถางแล้วนะครับประมาณ2 สัปดาห์ต้นเขาก็ใหญ่อันนี้คือแยกรอบที่2นะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับนะ นะครับท่านผู้ชม นะครับ ลุงยาจะแยกชุดที่2นะครับอันนี้ เทในกระถางนี้ก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือว่าน มองไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขากลับด้านกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดูตัวนี้กัน อันนี้คือหัวของเขาที่เขาวิ่งไปเป็นไหลนะครับอันนี้คือไหลหรือ แขนงที่เขาวิ่งไปส่วนหัว ลุงยาจะให้ดูภาพหัวสักนิดนึง นะครับได้เจอแล้วครับ อันนี้นี่คือต้นที่เป็นหัวต้นดั้งเดิมของเขานะครับก็คือหัวดั้งเดิมของเขานะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ หัวไม่ใหญ่หัวประมาณ ไหนดีแค่ที่เห็นนี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือหัวใหญ่ที่สุดแล้วครับก็คือหัวต้นตอนั่นเองนะครับ อันนี้คือต้นเดิมนะครับต้นเดิม แล้วเขาก็แตกมาข้าง อันนี้ก็เป็นไหลของเขาที่วิ่งมาจากหัวนะครับเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งมาแบบนี้นะครับนี่คือไหลของเขานะครับท่านผู้ชมนะครับ จะหักให้ดูนะครับ จะไม่ใหญ่กว่านี้นะครับท่านผู้ชม ขนาดนี้เลยนะครับสำหรับไหลของว่านเสน่ห์นะครับ ก็คือหัวนั่นเองนะครับแต่ลุงยาขอเรียกเป็นไหลนะครับแล้วเขาก็จะมีติ่ง อันนี้นะครับติ่งเขา นะครับ พกพาก็หักให้มีติ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม เจรจางานหรือ ไปเที่ยวสาวต่างๆให้พกว่านเสน่ห์ไว้นะครับท่านผู้ชมจะมีเมตตามหานิยมนะครับสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ยังไม่มีคู่นะครับ <laughs> สำหรับผู้ที่มีคู่ครองแล้วถือว่า ผิดศีลข้อกาเมนะครับ อันนี้ไม่ผ่านแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่ผิดศีล ลุงยาจะหัก ออกจากนี่เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็จะเหลือไหลของเขา สีเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม เหลืองไม่เยอะเหลืองอ่อนๆนะครับแต่เป็นสีเหลืองนะครับ ให้กล้องจับนิดนึง นะครับ แป๊บเดียวไป6 นาทีแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ชิมนะครับ รสชาติจืดๆนะครับท่านผู้ชมไม่ขมนะครับจืดๆ ไม่มีกลิ่นเลยรสชาติจืดมากนะครับท่านผู้ชมสำหรับว่านเสน่ห์นะครับ อันนี้เป็นไหลของเขานะครับท่านผู้ชม อันนี้คือหัวต้นตอนะครับ ไหลเขาจะแทงออกมาอย่างนี้นะครับ จะแทงสองข้างข้างนี้ข้างแล้วข้างนี้ข้างแล้วก็วิ่งยาวไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมบางทีก็40 เซนถ้าดินตรงนั้นดินร่วนๆเขาจะวิ่งยาวไปเรื่อยนะครับนี่คือลักษณะพิเศษของว่านเสน่ห์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ใบนี้จะไม่เห็นสีนะครับเพราะว่าต้น จากต้นเดิมเขา กำลังส่งของอาหารเขาเยอะนะครับ ก็จะมีสีที่ใบที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้กำลังส่งของหัวเขาน้อยนะครับสีเขาจึงออก นะครับ อันนี้คือต้นใหญ่ต้นใหญ่ ดูต้นใหญ่ชัดๆนะครับ เดี๋ยวปลูกลงในกระถางต้นหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม กระถางละกระถาง5นิ้วนะครับต้นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม250แล้วก็มีค่าจะส่ง80 บาทนะครับสำหรับว่านเสน่ห์นะครับ เพราะว่าการแพ็คการ <laughs> ยุ่งยาก <laughs> ในการจัดส่งนี่ยุ่งยากมากเลยนะครับในการแพ็คแล้วก็ <laughs> เดินทางไปจัดส่งอีกนะครับก็ขอค่าจัดส่ง80 บาทนะครับแล้วก็ กระถางละ250นะครับ แต่ถ้ามาซื้อถึงบ้านลุงยากระถางละ100 เดียวนะครับท่านผู้ชม <laughs> เพราะท่านเดินทางมาเองนะครับ เดินทางมาซื้อที่บ้านกระถางละ100นะครับแต่ถ้าลุงยาจัดส่ง กระถางละ250นะครับเพราะเวลา สมมติต้นนี้ไซส์ใหญ่นะครับก็ต้องหากล่องใหญ่ๆที่มีความสูงนะครับ ก็จะมีค่ากล่องและค่าจัดส่งอีกนะครับก็ บวกค่าจัดส่ง80 บาทนะครับ กระถาง6 นิ้ว กระถางละ250นะครับสำหรับว่านเสน่ห์ นะครับ เราจะเห็นอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของว่านเสน่ห์เมื่อเวลาเขาออกดอกนะครับแต่ถ้าเขาไม่ออกดอก ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเขาจะไม่ <laughs> มีผลเขามีผลนะครับช่วยดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้าน บ้านนั้นก็จะเป็นที่รัก ของคนทั่วไปไปมาหาสู่ก็จะมีเสน่ห์สำหรับว่านเสน่ห์ว่านโบราณนะครับหายากมากเลย ลุงยาได้มาแบบบังเอิญ <laughs> ได้มาแบบบังเอิญนะครับก็คือ ไงดี ได้มาชิ้นแค่นี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้นเล็กๆนี่นะครับต้นเล็กเล็กกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ ชิ้นหนึ่ง ในราคา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ลุงยาก็ไม่ ซื้อมาในนามของขมิ้นขาวปะตลอดนะครับแล้วลุงยาก็พยายามไปค้นคว้าว่าเขาว่านอะไรนะเข้าไปเป็นไหลยาวๆเล็กๆก็มาจบที่ว่านเสน่ห์นะครับว่านเสน่ห์ที่วิ่งวิ่งไปเป็นไหล แล้วก็ต้นเมื่อใบเหมือนหอกเหมือนดาบหน้าใบมีเส้นสีแดงนะครับ ต้องรอเขาออกดอกนะครับท่านผู้ชมประมาณเดือนเมษาพฤษภา อย่าลุงยาจะขุดทุกๆว่านจนไม่เห็นดอกแล้วนะครับ <laughs> คือ ช่วงธันวาลุงยาขุดออกมาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นลุงยาจึงไม่เห็นดอกว่านเลยนะครับ ปล่อยให้เป็นกอเลยนะครับและ เมื่อถึงเวลาเมษาพฤษภาเขาก็จะออกดอกให้เราได้เห็นนะครับ ดอกบานแล้วให้เอามือแตะที่ดอกว่านแล้วก็อธิษฐานนะครับให้สมปรารถนานะครับท่านผู้ชม ทักเข้ามาที่เบอร์ 0988495318 นะครับเมมเบอร์นี้ ID ไลน์ก็จะขึ้นทันทีเลยนะครับ แต่โทรมาบอกลุงยาก่อนนะครับ สะดวกคุยทุกเวลาแต่ตอนคืนไม่คุยนะ <laughs> ตอนกลางคืนไม่รับสายนะครับท่านผู้ชมนะครับ7 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่รับสายนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับ